Millisecond ประกาศเปิดโปรเจกต์ซีรีส์ไทยสู่ระดับอินเตอร์ ผสานความร่วมมือระหว่างวงการบันเทิงไทยกับเกาหลี เชิญ Kim Sung Ho ผู้กำกับชื่อดังเจ้าของผลงานซีรีส์ Move to Heaven ร่วมพัฒนาบทและกำกับซีรีส์สัญชาติไทย ผนึกกำลังกับ แจ๊ค ผู้กำกับไทยไฟแรง จากผลงานสาธุ ซีรีส์ดังทาง Netflix โดยทั้งคู่จะมาร่วมกันถ่ายทอดแนวคิดและความโดดเด่นของอีสานซอฟต์พาวเวอร์ ซึ่งโปรเจกต์นี้จะนำเสนอให้เห็นว่าความสุขอาจจะไม่ได้อยู่ไกลที่ไหนหากเรารู้จักวางใจให้ถูกที่ค่ะ
ย้อนกลับไปประมาณ สอง ปีเรามีเอ่อเรื่องที่เราสนใจเกี่ยวกับภาคอีสานเยอะมากครับ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเราเราพัฒนาโครงการเรายังนึกไม่ออกว่าเราจะเป็นหนังเป็นซีรีส์หรือเป็นอะไรดี แต่มีประเด็นที่เราลงพื้นที่เยอะเอ่อจากเดิมเนี่ยเราทำ research base เยอะมากครับทั่วประเทศ แต่ว่ามันมีประเด็นที่เราสนใจเกี่ยวกับอีสาน คราวนี้ก็เกิดจากว่าถ้าเราจะทำบทเนี่ยทำยังไงให้เป็นที่น่าสนใจ คุยกันในทีมบริหารเลยอยากสร้าง Script Lab ที่เล่าให้ฟังเมื่อครู่นะครับ ว่าอยากพัฒนา การเขียนบทของประเทศไทย แล้วอยากให้ระดับมืออาชีพของโลกมาช่วยเรานะครับ เราก็เลยทำบทชวนพี่ๆที่เป็นระดับมืออาชีพอยู่แล้ว แล้วก็เปิดคลาสนักเขียนบทซีรีส์เนี่ยด้วยนะครับ โดยเราเชิญคุณคิมซองโฮมานะครับ พัฒนาบทกันไปเรื่อยๆ เราได้นักเขียนจากโครงการซึ่งเป็นผลผลิตพอดีนะครับ ซึ่งมาร่วมโครงการเราด้วย แล้วก็บทที่เราทำส่งไปเนี่ยปรากฏว่า คุณคิมซังโฮเองตัดสินใจจากบทที่ทีมเขียนบทไทยเนี่ยทำเพราะมีประเด็นที่น่าสนใจแล้วก็เขานึกไม่ออกว่าประเทศไทยมีเรื่องเหล่านี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวในแง่รายละเอียดเดี๋ยวอาจจะถามคุณคิมซังโฮว่าไฮไลท์หรือสิ่งที่เขาสนใจเกี่ยวกับความเป็นไทยมันเป็นยังไง แต่ที่มาทั้งหมดนะครับว่าเราอยากร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการทำ Academy คือ พัฒนาทีมเขียนบทซีรีส์ของไทยนะครับ ปีนี้และปีหน้าเราก็จะทำต่อนะครับ เรามีปีที่แล้วมี Korean Perspectives เราก็อยากได้คน know how ใหม่ๆ จากทางฝรั่งเศสหรือจากอเมริกาถ้าเป็นไปได้ฮอลลีวูดเนี่ยมาช่วยพัฒนาทีมเขียนบทบ้านเราครับ ประเด็นที่เราสนใจจริงๆสนใจมา สอง ปีแล้วครับ เรื่องวัฒนธรรมอีสาน จากการลงพื้นที่บ่อยๆ เราสนใจ ประเด็น เกี่ยวกับวัฒนธรรมอีสาน ซึ่งยังไม่เป็นที่รู้จักเลย แล้วก็ รู้สึกว่าตอนนั้นเราทำ research ครับ ทำงานวิจัยเนี่ยที่ Millisecond ทำงานวิจัยเยอะมาก ฉะนั้นจะเป็นงานวิจัยที่ทำเกี่ยวกับมุมประวัติศาสตร์ มุมวัฒนธรรม เราร่วมมือกับ สาม มหาวิทยาลัยในในภาคอีสานเนี่ยทำข้อมูลเรื่องนี้ขึ้นมา พอได้ข้อมูลมาประมาณหนึ่งมันน่าสนใจมากเลยว่าเราอยากเล่าในมุมของซีรีส์ซึ่งมันมีระยะเวลาให้เล่าได้เยอะพอสมควร แล้วก็ประกอบกันอย่างที่บอกครับว่า สไตล์การเล่าซีรีส์จังหวะของซีรีส์เนี่ยของเกาหลีน่าสนใจและ success case เขามีเยอะ ประกอบกับในทีมเราอ่ะเราชอบ จังหวะซีรีส์เรื่อง Move to Heaven ก็เป็นที่มาทำให้เราพยายามหาตัวคุณคิมซองโฮ แล้วก็ร่วมโปรเจกต์กันครั้งแรกในการทำสคริปต์แหละจนมีวันนี้ครับ
일단은 어, 이 전체적으로 지금 골프가 얘기했던 어떤 컨셉이 저랑 저의 어떤 개인적인 취향하고 잘 맞았습니다.
ก่อนอื่นเลยนะคะก็ทางผู้กำกับคิมอะค่ะก็มีความเห็นเดียวกับพี่ก๊อฟมากๆเลยสิ่งที่พี่ก๊อฟคิดหรือว่าเป็นไอเดียของคุณก๊อฟเนี่ยตรงกับใจของผู้กำกับเลยอันนี้จะเป็นสิ่งแรกนะคะ
그리고 한국 문화와 태국 문화와 같이 이렇게 뭔가 같이 해볼 수 있고 그걸 약간 그걸 가지고 좀 뭔가 재밌는 프로젝트나 이야기를 만들 수 있었어요. 있었을 것 같았습니다.
เพราะว่า เพราะว่าการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมเกาหลีกับวัฒนธรรมไทยอะค่ะเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากๆนะคะ
이제 너무 유능한 감독님과 작가들과 만나게 돼서 더 열심히 한번 잘해보자는 마음이 들었던 것 같아요.
แล้วก็โดยเฉพาะนะคะได้ร่วมงานกับผู้กำกับดังๆแล้วก็นักเขียนดังๆด้วยก็เลยทำให้เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้กำกับคิมนะคะที่จะต้องกระตือรือร้นนะคะในผลงานชิ้นนี้แล้วก็ใส่ใจในผลงานชิ้นนี้ด้วยเช่นกันค่ะ
ก็จริงๆก็กดกดดันนิดหน่อยฮะเพราะว่าจริงๆแล้วก็เหมือนกับแอบติดตามผลงานของคุณคิมมาแล้วก็คิดว่าครั้งนี้น่าจะเป็นการได้เห็นมุมมองวิธีการทำงานใหม่ๆมันไม่ใช่แค่แบบมาแค่การกำกับร่วมกันนะครับมันเริ่มมาตั้งแต่การแบบพัฒนาพล็อตพัฒนาทรีทเมนต์จนไปถึงแบบตัวบทเลยครับแล้วก็ยิ่งมันเป็นความ challenge มากๆกับการที่ต้องเป็นแบบอีสานกับเกาหลีอะครับคือแค่คิดมันก็สนุกแล้วใช่ครับแล้วยิ่งเรารู้สึกว่าเรามีความสนใจในแง่ในแง่ของภาคอีสานอยู่แล้วเพราะผมเกิดที่อีสานผมก็อยากจะเล่าอะไรเกี่ยวกับอีสานไปแหละแต่ยังเรายังไม่เห็นช่องที่มันจะเล่าได้ซึ่งเรารู้สึกว่าตรงนี้มันค่อนข้างลงตัวมากที่จะมีโอกาสได้ถ่ายทอดสิ่งนี้ไปครับจริงๆมันคือการแชร์แลกเปลี่ยนกันเลยครับเราค่อยๆเหมือนกับว่าแลกเปลี่ยนเอ่อมุมมองให้ให้กันและกันแหละครับว่าเราถ้าเกิดเป็นอีสานจะมองยังไงให้เป็นเกาหลีจะมองยังไงครับมันก็เลยทำให้ค่อยๆเหมือนกับเรียนรู้กันแล้วก็ค่อยๆแบบมองเป็น direction เดียวกันแล้วเกิดพอมันได้ direction เดียวกันได้ละจากนั้นการทำงานมันก็ไม่ยากแล้วครับมันก็จะแบบเหมือนกับอ่ะโอเคเรารู้แล้วว่าเราจะต้องจัดการตรงไหนเราจะมี goal ยังไงครับก็แล้วก็ไปพร้อมกันได้เลยครับ
아, 태국 작가들과 태국 감독님과 여기 태국에서 일했을 때가 훨씬 더 유쾌하고 즐거워요. 네, 굉장히 웃음도 많고 되게 재미있게 했습니다. 근데 한국에서 많이 싸우기도 하는데 여기는 훨씬 더 즐겁고 재밌는 것 같아요.
จริงๆเราต้องบอกว่าขอชื่นชมนักเขียนไทยเลยนะคะเพราะว่าผู้กำกับคิมเนี่ยพอได้มาร่วมงานกับนักเขียนไทยแล้วอะค่ะเขามีความรู้สึกว่าบรรยากาศของทำการทำงานเนี่ยเปลี่ยนไปจริงๆแล้วที่เกาหลีเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะทะเลาะกันบ่อยนะคะทะเลาะกันบ่อยครั้งแต่ว่าบรรยากาศของการทำงานที่ประเทศไทยเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกถึงความอ๋อจะเรียกว่าความสบายก็ไม่ใช่แต่เรียกว่ามีความติดขันหน่อยๆซึ่งทำให้เราเนี่ยเข้าใจกันมากขึ้นใกล้ชิดกันมากขึ้นแล้วก็ทำงานด้วยดีกันมากขึ้นค่ะ
한국 작가는 사실 보통 한 명이랑 한 명이 있기 때문에 약간 서로 고집을 부리고 이렇게 설득하는 게 되게 중요한데 여기는 이제 팀이 있고 되게 자유롭게 의견을 주고받을 수 있어서 분위기가 훨씬 더 화기애했던 것 같아요.
นะคะซึ่งจริงๆแล้วที่เกาหลีเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเขาจะเป็นหนึ่งต่อหนึ่งแล้วก็ด้วยความเป็นหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยค่ะมันก็จะมี pride ในตัวเองค่อนข้างเยอะซึ่งโดยปกติเวลาทำงานเนี่ยเราจะต้องระมัดระวังในเรื่องนี้มากเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยไปในทางที่ไม่เดียวกันนะคะแต่ว่าถ้าเกิดทำกับเขียนนักเขียนบทไทยแล้วเนี่ยเขารู้สึกเลยว่าแบบต่างคนต่างมีเอ่อมี space แบบสบายๆ space ที่เป็นอิสระที่ทำให้เราสามารถที่จะพูดในสิ่งที่เราอยากจะพูดหรือว่าอยากจะแชร์ไอเดียกันได้ค่ะ
จริงๆอ่ะเราเราเราเริ่มตามหาช่วงแรกเนี่ยอาจจะตั้งต้นต้นผิดด้วยซ้ำครับ เพราะว่าหลังจากคุยกับหลายๆคนนะครับ จนกว่าจะถึงคุณคิมซังโฮเขาบอกเลยว่า อุตสาหกรรม ซีรีส์หรือภาพยนตร์ของเกาหลีบทเป็นตัวนำพาทุกอย่าง รวมไปถึงผู้กำกับนักแสดงที่เราอยากได้ ฉะนั้นเราเลยตั้งหมุด ตั้งหมุดหมายกันใหม่เลยว่าเราพัฒนาบทกันดีกว่า ประกอบกับทางทีมบริหารก็สนใจเรื่องนี้ด้วยว่าถ้าโปรเจกต์นี้มันจะเป็นประโยชน์นะครับต่อไปในอนาคต ตอนนี้จริงๆคนที่สมัครกันนะครับ เรามีนักเขียนบททั้งซีรีส์และภาพยนตร์นะเยอะมากเลยนะครับ ที่บทเจ๋งๆในการในการพัฒนาบทอยู่ในในใน Academy เนี้ยยี่สิบสามสิบ เรื่อง ผมว่าน่าสนใจมากแล้วเขาว้าวหลายเรื่อง แต่ว่า ผลิตผลของของ Script Lab เนี่ยนะครับ สามคนอยู่ในโปรเจกต์นี้ ซึ่งเป็นนักเรียนที่เรียนกับเขาอีกสองคน เรามีทีมบทห้าคน เราเริ่มทำบทเรื่องนี้มันมานานก่อนหน้านี้ละ จนส่งไปให้คุณคิมล่าสุดเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเขาบอกว่าเขาตัดสินใจเลย ว่ามาเพราะมัน challenge หลายเรื่องมากว่ามัน cross culture แล้วมันไม่ใช่ culture ที่เป็น mainstream กรุงเทพเชียงใหม่ภูเก็ต แต่มันไปอีสานเลย เขาบอกว่ามันท้าทายมาก แล้วประเด็นที่ทำให้เขาตัดสินใจร่วมเนี่ย ซึ่งคุณคิมยังไม่ได้เล่าเนี่ย ผมถามเขาว่าอะไรที่เขาสนใจมาก แล้วแล้วคิดว่าที่อื่นไม่มีแล้วของเราไฮไลท์มาก เขาบอกเรื่อง relationship สัมพันธภาพในครอบครัวของประเทศไทยน่าสนใจมากจากการที่ร่วมงานกัน ประกอบกับทีมบททำทำ synopsis ทำพล็อตทำโครงเรื่องที่มันน่าสนใจเขาก็เลยตอบรับนะครับ แล้วก็แล้วก็มีพี่แจ็คตามมาอีกคนคราวนี้เลยมันกันเข้าไปใหญ่ ทีมบทเลยเป็นทีมบทที่ค่อนข้างใหญ่ เจ็ดแปด คนทำงานด้วยกัน บทเป็นตัวนำพา
อ๋อ ใช่ครับก็เป็นฟิวชั่นครับผมว่าก็น่าจะเป็นอาหารที่ได้ได้รสชาติแบบถึงสองรสชาตินะครับมีความผสมได้ของแบบเกาหลีกับ อีสานความแบบแซ่บๆความสนุกความไลฟ์สไตล์แบบที่เราเคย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 ได้ยินในมุมมองของคนอีสานนะครับแล้วคราวนี้เราก็เอามา shape ให้มันมีความเป็นเราอยากทำให้มันดูมีความเป็นแบบเหมือนกับสากลมากขึ้นแต่ยังแต่ยังไม่ได้แต่ยังมีความจริงใจในการทำทำคอนเทกต์ในความเป็นอีสานอยู่นะครับ
น่าจะเป็น step แรกเลย จริงๆ ผมยืมคำคุณคิมนะครับ ที่เราเทคหากันเนี่ย มันจะเป็น first step to make history ด้วยกัน เพราะไม่เคยทำในระดับพัฒนาบทด้วยกันพัฒนา arc ตัวละคร พัฒนา setting ทุกอย่างร่วมกันเป็นครั้งแรก อยากให้ทุกคนติดตามโปรเจกต์ครั้งนี้ ซึ่งผมว่ามันน่าสนใจมากๆ แล้วก็ เราจะได้ร่วมนำเสนอเรื่องเกี่ยวกับอีสานและและเกาหลีนะครับ ไม่ใช่อีสานอย่างเดียวเป็น Korean อีสานเนี่ยให้โลกได้สัมผัสได้รู้จักนะครับในจากนี้ไม่นานครับนิดเดียวสักประมาณ สอง ปีได้ชม <laughs> ได้ชมครับ
เมตานิวส์ครบสดทุกข่าว